ท่านสาธนพุชนบริษัททั้งหลายเป็นว่ามาต่อจากวันก่อนวันก่อนมาจบลงตอนที่มีความรู้สึกตามคำสั่งของะ่อปานว่าท่านบอกว่าเวลาจะเรียนกับท่านต้องเรียนอย่างคนโง่นี่อาทาชชีเขาฟังตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาคงไม่ชอบใจ แต่อย่าลืมความหมายท่้ว่าคำว่างโง่ก็คือว่าถ้าฉันสอนแบบไหนแล้วก็ให้ทําแบบไหนจะต้องทําแล้วก็ต้องคิดในขอบเขตเท่านั้นการเรียนต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันตอนนี้ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าวันที่จะทรงบรรลุอริเศกสัมมาสัมโพธิยาณพระองค์เสวงหา พระโพธิญาณมาตั้งหกปีไม่มีผลแต่วันสุดท้ายองค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดสินพระทยว่าถ้าเรายังไม่ได้มรุลออวิเศษสมาสมัมโพธิญาณเพียงใดเราจะนั่งตรงนี้แล้วก็ไม่ยอมลุกเลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินซีจะตัดสายก็ตามถ้าไม่ได้มรุลุไม่ลุกก็ยอมมันพังตรงเนี้ย นี่เป็นนั้นว่าปฏิัทาการปฏิบัติที่จะได้ดีเขาทํากันแบบนี้คือว่ามันเป็นมิชาของพระพุทธเจ้าที่ได้มาท่านได้มาด้วยจริยาแบบไหนเราก็ต้องใช้กําลังใจแบบนั้นแล้วก็ทําแบบเดียวกับท่านเหมือนกับอาจารย์ผู้กินเหล้าเขากินเหล้าแบบไหนเราอยากจะเมาก็ากินเหล้าตามเขา อาจารย์ที่เป็นหัวขโมยเขาก็โมยแบบไหนเราอยากจะเป็นขโมยก็ต้องขโมยแบบเดียวกับเขาและอาจารย์ที่ไปอารัชีถ้าเราอยากจะไปอารัชีเราก็ดูปฏิปทาก็อารัชีที่ไม่มีความดีไม่ไอายแต่ความชั่วทําตัวเป็นศัตรูกนชติศาส,สนาพระมหากษัตริย์โบงชนชาวไทยถ้าเราอยากจะไปอารัชีกับเขาก็กต้องทําแบบเขา ถ้าเราอยากจะดีอย่างพระพุทธเจ้าก็ต้องเอาดีตามท่านคือปฏิบัติตามท่านเป็นนั้นว่าในเมื่อท่านชีวิตเป็นเดิมพันคืนนั้นไม่ทันตลอดคืนท่านก็ได้บรรลุอวิเศษสัมมาสัมพุทยญาณนี่หลวงพ่อปาน่านน้ก็บอกว่าต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหมือนกันเราจะยอมาตายดีกว่าปฏิบัติไม่ได้ผล หรือว่ายอมตายดีกว่าฝืนคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เห็นไหมนี่จำไว้นะอมรันดาราชีทั้งหลายนะ่ากลัวาจายเขาจะสอนมาแบบนั้นอยากจะรู้ว่าใครเป็นอาจารย์เขาเขาบวชกันมาแล้วก็ถือว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่อาจารย์เขาก็มีอาจารย์ดีเอาเอาเวจีจะได้เพิ่มจำนวนคนไม่งั้นมันจะขาดอัตราไป ต่อกันไปจากวันก่อนวันก่อนจบตรงตรงนั้นนี่มาตอนนี้มาฟังท่านก็เต็มใจรับเต็มใจรับกับท่านเพราะว่าไอ้เรื่องการรับคําสั่งและรักษาคําสั่งอันนี้มันเป็นปกติมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าแม่กับยายนี่ท่านมีกระบ,บี่ยาสิทธ์คือไม่เร็วแต่หากว่าฝ่าฝืนเมื่อไรก็โดนกระบ,บี่ยาสิทธิ์จัดการทันที เป็นว่าพอรับคําแนะนาจากหลวงพ่อคิดว่าเออไม่หนักใจเรื่องนี้เรื่องเล็กอันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านแม่ท่านยายที่ท่านฝึกให้รู้จักเป็นคนมีระเบียบวินัยมาตั้งแต่เล็กตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าไม่อย่างนั้นแล้วก็ความหนักใจมันจะเกิดขึ้นเป็นนันว่าคุยกันต่อไป ต้องสื่อตั้งแต่ไหนเมื่อฟังท่านแล้วก็ไม่มีอะไรหนักใจเลยเด็กทามาตั้งแต่รู้ภาษาคนนะสิว่างังน,นะพอรู้ภาษาคนแม่ก็ยายก็ใช้กระบ,บียสิ์เป็นประจำไม่เคยขัดคําสั่งที่ประกอบด้วยเหตุผลอย่าลืมนะอย่าลืมนะเป็นเด็กอาศัยเหตุอาศัยผลเวลานี้เป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่ ก็ยังอาศัยเหตุอา,าศัยผลการที่ไม่มีเหตุไม่มีผลของคนีิหมผ้ากาสาวพัดซึ่งทำกเรามาใช้เวลา40ปีเศษนี่เรานั่งดูคอยดูว่าเมื่อไรเขาจะดีแต่ได้ว่าทำสิ่งเงินเป็นร้อยรล้านความดีสร้างคนให้มีความเข้าใจให้ตั้งอยู่ในศีลนธรรมตั้งอยู่ในศีลห้าศีลแปดเจริญสมถาวิปัสนา ทำใจให้ปราศจากความชั่วมากขึ้นแต่แต่ว่าเจ้าคนที่ไม่มีเหตุมีผลมันเคยมารุกรานตอนนี้ไปขอประกาศว่าอย่าเสือกเข้ามานะจะไม่ให้เกียรติใครเรื่องการปูพรมให้เป็นพิเศษจะไม่มีในที่นี้ถ้าต้องการจะถืว่าเจ้านีเนะ่ยเป็นคนที่ไม่เคารพในพุทธศาสนาติดอยู่ในโลกธรรม เป็น,นัันว่าประเพณีเราก็ไม่เคยขัดเรารู้ตั้งแต่รู้ภาษาคนไม่เคยขัดคําสั่งที่ประกอบด้วยเหตุผลนี่เหตุผลนะแต่แ้ว่าคนที่ไร้เหตุไร้ผลถ้าสั่งงานก็มักจะพบสอกกลับที่คาดไม่ถึงทุกรายนี่ตอนนี้ทํางานจนไม่รู้จนเป็นที่รู้จักกันในวงงานที่ทําเขาก็เลยหาว่าฉันบ้าบ้านะ ตอนนั่นเขาหาว่าฉันบ้าเขาบอกไอ้โต๊ะคนบ้าเนี่ยใครจะย่องเข้าไปนะไอ้โต๊ะบา้บาบ้านี่ใครจะเข้าไปก้าวไกลแต่ขืนสั่งนอกเหนืออำนาจเมื่อไรเป็นเจดดีทันทีนั่นก็คือชักปืนและยิงแม่มเลยเอาซไหลายๆมันบอกว่ามันเป็นนายแต่มันเมามาสั่งงานสั่งงานนอกอำนาจสิ่งที่เราจะต้องการนั่นก็คือที่จะโต้อตอบ ไม่ใช้ปากใช้ปืนชักปืนมาไล่ยิงเฉยๆเป็นนั้นว่าเขาบอกว่าประจจะไปยุ่งมาไอ้บ้าเนนะี่ยมันไล่ยิงง่ายๆแต่ไม่เคยเคยืนชักปืนนล้วไม่ทันยิงพอไม่ทันยิงเจ้านายก็ถอดความเป็นนายออกกลายเป็นขี้ข่าถูกไล่ตะเบิดเปิดเปืนเ,เข้าห้องตึงนมเข้าปิดประตลูลงกรอนนั้นเล่นสาย ไอ้นายอย่างนี้มันจะเป็นนายคน่างนายหมายังเป็นนายไม่ได้ไนะมันไม่เคารพในระเบียบวินัยหม้าไม่ยังเคารพในระเบียบวินัยเป็นเขาบอกว่าใครจะเข้าไปนะจะเข้าไปยุ่งกับไอ้คนบ้าความจริงเ็าหาว่าฉันบ้าแล้วก็เพื่อนฉันก็บ้าด้วยก็เพราะฉันบ้าแบบมีระเบียบวินัยก็เลยสบายใจไม่มีใครกล้าพายุ่งเข้ามาแล้วก็กลางมีนัยดูนี่ระเบียบวินัยเป็นงี้เพื่อนเอ้ย แ้่แกขืนทําแบบนี้ฉันต้องมีความผิดเพราะขัดคนมาเพราะว่าละเมิดวินัยนเพราะแกสั่งฉันก็ต้องถูกออกและติตรางฉะนั้นก่อนที่ฉันจะออกก่อนในฉันจะติดตรางแกก็ต้องตายก่อนเพราการติดตารางถูกออกเพราะการฆ่าแกตายมีศักดิ์ศรีกว่าการละเมิดวิระเบียบวิน,นัยนี่ความจําไม่นะอารัชีทั้งหลาย จำไว้เรานิ่งให้ท่านฟังดูท่านมา4ี่สิปีเสษต่อนนี้ไปเราจะไม่นิ่งและเราจะสู้ทันไป็นะว่าพวกเราบ้าฝ่าฝืนระเบียบวินัยไม่เป็นนะไม่กล้ายุ่งไอ้พวกบ้าและฝ่าฝืนระเบียบวินัยก็เลยไม่กล้ามาอย่างมียศชนไหนก็ตามถ้าจะมาเขาก็มาดีอ๋อคาสั่งตามระเบียบวินัยดีถ้าออกคาสั่งมาตามระเบียบวินัยรับรอง ถ้าเพื่อนทำงานสามวันเราพวกเราหนึ่งวันเสร็จงานมากหนึ่งวันทำมันแค่ไม่ถึงเที่ยงเสร็จเสร็จแล้วก็นอนเป่าคลุยร้องเพลงสบายแล้วไม่อู้งานแต่เมื่อฉันมีรมบ้าๆบ้าระเบียบอยู่แล้วนี่นะพอท่านบอกอย่างนั้นจะมีอะไรเป็นเครื่องหนักใจทุกคนยอมรับอย่างไม่มีอะไรหนักใจเลยเรื่องเล็ก เรื่องเล็กๆหลวงพ่อปานท่านเห็นแล้วท่านก็นยิ้มแต่ท่านก็บอกว่าพวกเธอนี่มันเข้มแข็งมากถ้า,าคนควรจะบอกว่าพวกเธอนี่บ้ามากไม่ยักบอกอย่างนั้นหลวงพ่อแปลกจริงๆเพราะพวกเธอนี่มันเรื่องมันเข้มแข็งมากเรื่องจะลงไปในเขียดในรกจะขึ้นไปสวรรค์ จะขึ้นไปพรหมโลกเธอจะปฏิบัติกับฉันได้ไม่เกินสามเดือนเป็นอย่างช้าโอ้โหคำนี้เองอยากจะโดดตึกตายเสเลยดีใจนะไม่จะเสียใจไม่เกินสามเดือนเธอไปได้ไม่ช้าไม่เกินสามเดือนอย่างช้าสามเดือนได้สบายสบายแหมตอนนี้มันปลื้มใจลืมเลยลืมนึกถึงอินหนทั้งหลายหน้าตาสวยๆลืมหมด เราใหญ่บ่อยพอเห็นนั่งฟ้ากระโดมมันเจ๋วคนดีสวยที่สุดแต่งตัวสวยที่สุดหน้าตาสวยที่สุดทองใสที่สุดนั่งใกล้รูโหล่หางแม่นึกว่าคนนี้เป็นใครถ้าไปเป็นธิวันดาได้แม่หน้าก็ยังต้องขอแต่งงานเอ,อตอนหลังมาลูกเข้าถึงไหนได้แม่อย่าถูกตบตายสิ ท่านนั่นคือท่านอนดีตท่านเป็นแม่แม่ท่านถึงไดนี้มาลูกหูลูกหางอย่างแม่เป็นนั้นว่าพวกเราทราบนะท่านบอกท่านบอกกับพวกเราพวกเราก็ทราบท่านาเมื่อไม่ใช่ทราบาเมื่อท่านพูดแบบนั้นก็ดีใจดีใจต่างคนต่างกราบท่านและขอเรียนท,ทันทีจะเอาเดี๋ยวนั้นนะจะเอาเดี๋ยวนั้นเลย แต่ก็บอกว่านี่ลูกกูหลานกูเอ้ยเองนี่ยสามสี่คนนี่นะสี่คนนี้กันเองได้เรียนได้นะลูกนะไอเรื่องเรียนมันของไม่ยากนะรับรองว่าลูกทําได้แม้กําลังใจชื่นบัณฑินพูดแล้วท่านก็ยิ้มเสียงท่านเพราะมากแต่เสียงไม่บ้าบ้าบาบ,าบ,าบามาธรรมาอาตมมาความจริงมาก่อนก็เสียงไม่บ้านะ แต่แต่ถูกไอพวกอลาชีขงมเหงนี่ชัดจะต้องบ้าซะแล้วเมื่อก่อนมันบา้ามาทีมันบ้าน้อยตอนนี้ขอบ้าให้มันเต็มตัวมันจะตายแล้วนี่จะตายเพื่อจะบ้าเพื่อทรงชาติศา,า,าสนาพระมหากษัตริย์ให้ทรงอยู่แต่ว่าจะไหวหรือไม่ไหวก็สุดแล้วแต่วาสนาบารมีของคนชาวไทยว่าชาวไทยจะรักความเป็นไทยหรือจะรักความเป็นทาส ตรักความเป็นท่าก็ครบกับไอตัวจังไรอรารชีทั้งหลายเหล่านั้นก็แล้วกันไม่ชาหรอกเพื่อนคือไอดับแง่ทั้งหลายมันก็ข้ามมาเป็นเจ้าหัวใจของท่านบ้านของท่านที่มีอยู่มันจะไม่มีทางจะได้อยู่อยู่ในดูในลาวในเขมรเขาเข้ามาเขาก็ขึ้นบ้านไล่ยของบ้านลงชอบใจไหมล่ะเจ้าพออารชีทั้งหลายเนี่ยมันได้รับค่าจ้างรางวันมาจากไตพวกเนีย ได้เงินมันเบาเงินเมาเงินแล้วก็บอกก็ให้อำนาจมันมาอำนาจจะลืมาอรารัชีคือใครไม่ได้บอกชื่อถ้าใครโผล่หน้าเข้ามาใครข้างคือไอ้คนนั้นไปอรารัชีเป็นคนทําลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้พีนาศไปเอาคุยกันต่อไปวันนี้เราอ่านหนังสือธรมาดิสอนธรรมะ แต่ว่าถึงแม้จะสอนธรรมะสอนให้ความเกิดความสามัคคีกันเนี่ยมันจะผิดไหมแม้ว่าจะพูดหนักไปมันต้องพูดตามอธัธยาศัยของคนคนมันมีนิสัยอยู่สองอย่างคือหยาบกับละเอียดเวลานี้คนที่มีนิสัยละเอียดก็จงอย่าฟังเพราะว่าจะพูดกับคนที่มีนิสัยหยาบที่มันทําลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กับพงชนชาวไทย คุยกันต่อไปว่าตั้งแต่ผมยังเยาวเอานี่มันเยาวแต่แต่ว่าท่านบอกว่านี่ไอ้หนูลูกลูกกูหลานกูเอ้ยแม่เองสามสี่คนนี่ดีจริงๆนะลูกนะมีความเข้มแข็งนะแม่พอยอเข้าแล้วยิ้มยิ้มไอ้คนมันก็บายอเป็นของธรรมดามาได้อ้ยแต่ว่าลูกเรียนนี่นะ มันเรียนได้แน่พ่อรับรองว่าลูกสี่คนเนี่ยไม่เกินสามเดือนนะลูกนะสามเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างช้านะลูกะอย่างช้าเนี่ยสามเดือนถ้าถึงสามเดือนถือว่าเธอเรียนช้าที่สุดแต่แ้ว่าลูกเดี๋ยวพ่อจอะพูดให้ฟังแต่ลูกนะผมมันยังยาวอยู่นะลูกนะไอ้ผมยาวนี่มันเรียนไม่ได้เออ ก็อะไรผมมีสภาพเหมือนเขานะเออแปลกจริงนะแต่ว่าผมเนี่ยมันมีสภาพเหมือนเขาเธอมีสภาพเหมือนกระทิงเปลี่ยวอ๋อเหมือนเขาไหมเออควายแนนะ่ท่านมายักบอกนะนั่นบอกว่าไอ้ผมเนี่ยเหมือนเหมือน,นกับเขาก็ทิงเธอมีสภาพเหมือนกระทิงเปลี่ยวแม่นี่ท่านเลี่ยงไปนิดนะท่านบอกว่าไอ้ผมนี่มันจะมีสภาพเหมือนเขา เธอมีสภาพมันควายบ้ามันทึงจะถูกนะท่านเลี่ยงไปสนิดไม่ตรงเลยต่อถ้ามันตรงเมื่อกะทิ้งเปลี่ยวตัวเมามันมีอนุภาพมากยังมีเขาอยู่แน่ทำกรรมาฐานเอาดีไม่เอาดีได้ยากเอาเรอสิม่แม,ม้ท่านไปบอกไอ้ควายบ้าตัวเมามันยังมีเขาอยู่ ทำไรก็ธรรมาถานี้ได้ยากมันทำไมยากกว่าอย่างนั้นไหมวาจาท่านสุภาพผมวพ่อท่านสุภาพมากท่านไม่สุภาระเกะกะอย่างผู้โผดแต่อนี้มันจําเป็นนะเมื่อก่อนนี้ก็สุภาพแต่เดี๋ยวนี้มันสุภาพไม่ไหวซะแล้วมันกระทบกระทั่งด้วยการทั้งปวงแต่ไม่ใช่โกรธเรื่องส่วนตัวไม่โกรธรับรองถูกเขาด่าไอ้บ้าเนี่ยมันด่ามาท่านสือไม่รู้กี่สิบฉบับ ขี้เกียจตอบมันเฉยๆไว้ผลที่สุดก็บอกว่าลำคาคมาบอกนี่เธอยังเสพกรมอยู่เธอจะไม่รู้เรื่องของพระดียังไงไอน้นนท์มันอยู่ที่นนท,ท์อำเภอฝางจังหวัดชใหม่ต่อมามันไม่พอใจเลยมันเขียนด่ามันนังสีคนพลโลกนั่นก็ช่างมันไปเลยถ้ามันด่าเรามันก็ไม่ถูกเราเราไม่ได้รับแต่ว่าจะไปด่าพราะพุทธเจ้าคนะ ถ้าด่าพระพุทธเจ้าเข้าเมื่อไรก็เมื่อนั้นน่ะไม่ช้าเราสิ้นลมปราณตายหาเองไอคนประเภทนี้ตายไปเยอะแล้วอย่าเยรู้ว่าทำไมยังตายมันไม่อยากคนเกิดแก่เจ็บตายตายไปเองอ่ะายตายหรือไม่ตายคนที่มีความประมาทในความดีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าปปามาโทมัจุโนะปะทงัง คำประคนคพนที่ประมาทก็เหมือนกับคนตายแล้วคือตายจากความดีวันเชียเวจีมหานรรเขามีอย่าไปโต้ไปตอบมันเลยมีคนหลายท่านส่งหนังสือที่ไอ้บ้าที่เขียนมาบอกก็โต้ตอบเขาบ้างว่าอย่าไปตอบมันมันบ้าไอเราบ้าขนาดนี้นะมันยิ่งบ้ายิ่งกว่าเรานี่มันไปตอบมันเข้าเราจะเพิ่มบ้ามากขึ้นนะพอพอพอไม่ต้องไปโต้ตอบเขาไม่ใช่มันตาย ดูต่อไปวาจาของฉันมันศักดิ์สิทธิ์ไอคนนี้แช่งให้ตายหมดทั้งโลกก็ได้นับตั้งแต่วันเกิดมาจะต้องแช่งไว้ทุกคนมาจงมีอายุอย่าเกินสองร้อยปีรับรองวาจานี้ศักดิ์สิทธิ์ไอคันไม่ใครอยู่เกินสองร้อยปีเราก็สวยมันมีที่ไหนไม่มีมันตายมันเองสบายๆเอาคุยกันต่อไปว่าไงลืมฉันแลว้วทำวาย,ยัางไง ท่านบอกว่าไอ้คนที่มีเขาก็ทิ้งเปลี่ยวที่มีเขามันเจริญกรรมฐานเอาได้ยากและก็ภาระของเธอก็มากเธอจะต้องตัดสิ่ก่อนคืนหนึ่งโกนผมเอาน้นแนเอาข้อแล้วสิตอนนี้โดนเข้าแบบท่านพุทธโคสาจารย์โพรเจนาในพิสุทธิมรรพระอระหันต์ท่านไปทรมานพระนิสุทธ แอบท่านอยากจะเรียนต่อท่านบอกเรียนได้แต่ต้องบวชเอาห่อนแล้วนี่โดนเหมือนกันตอนนั้นไม่อยากรู้ฮะเอาตกลงฟังกันต่อไปบอกออหนังสือเล่มนี้แต่เขียนใหม่ก็สามเล่มย้อนนิดว่าเธอต้องตัดเขาเสียก่อนคือโกนผมไม่ท่านดีว่าท่านบอกว่าตัดเขามันสูง ้บอกยังตัดเขี้ยวซะก่อนว่าไอ้หมาเห่าเก่งกัดเก่งแบบเนี้มีเขี้ยวหรืมันยุ่งแหมเออทรไมยักว่าอย่างนั้นย่้อย่างนั้นก็ถูกว่าเป็นงัวนี่งัวมันไม่มีเสียงฮ่อด้หยฮ้อนแล้วว่าเป็นควายควาย,วายมันก็จะเบิงบ่งเบิ่งลองได้วความจริงสภาพของเรามาเป็นหมาเนี่ยท่านพูดผิดนะแต่ว่าท่านคงอย่าเกรงใจท่านสุภาพหลวงพ่อท่านสุภาพมาก ก็เธอต้องตัดเขาเสียก่อนคือโกนผมโกนผมแล้วเข้าวัดบวชเป็นพระนิท้าเรียนนะแหมเหมาะจริงๆเออเอาตอนนั้นมีแง่งเขาอยู่นิดเอามีเงินเดือนร้อยสิบบาทเออใช้ได้แง่งอะไรกันละแง่งอะไรกันลวกันเดือนร้อยสิบบาทไล้วเ,เมื่อบวชแล้วไม่เกินสามเดือนฉันรับรองมาเธอสี่คน ไปเที่ยวสวรรค์น,นี่ตามสบายสบายและก็ลงนรกเอ้ยทาลงนรกจะอยู่เลยจะแย่ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้แบบสบายสบายนะอรารัชีเอย๋ยอรารัชีเอย๋ยที่มีความรู้ไปได้ไหมไอ้หนูเวลานี้เด็กอนุบาลก็ไปได้แล้วนะเด็กผู้อนุบาลผู้หญิงผู้ชายคนแก่คนเฒ่าผู้ไดปัญญาเขาเป็นด็อกเตอร์เขาไปกันได้แล้วนะ ไอ้หนูที่สอนเขาเปล่าเปล่าเป่าไปได้หรือเปล่าไอ้หนูเ้ยรู้สึกตัวใช่ไหงนะวางว่างจะให้เด็กไปสอนเป็นนั้นว่าเมื่อรับคำสั่งคณะกงฉันก็ยิ้มสดชื่นไปตามๆกันรับรองท่านว่าจะบวทแล้วก็จะยอมบวทเรื่องอาชีพไม่มีอะไรความจริงอายุ20่สกวปากว่ามีเงินเดือนร้อยร้อยสิบบาท เรื่องแบบประเภทไหนไม่ต้องพูดกันเป็นนั้นว่ามันกําลังโก้ตีตอนนั้นเนึ่งความโก้ไม่มีไม่ต้องการต้องการอย่างเดียวคืออยากจะเจอนางฟ้าสักหน่อยอยากจะได้ผลตามที่ต้องการเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์เที่ยวพรหมโลกแหมมันโก้พระท่านเทศให้ฟังนะท่านไปไม่ได้นะเราจะไปมันได้ เพราไม่จําเป็นจะต้องอาศัยอาชีพเดิมถือไม่ใช้อาชีพไม่แปลกให้เงินเดือนร้อยสิบาทเรื่องเล็กเพราะว่าถ้าไม่ทํางานเงินเดือนเราก็ไม่กินก็ชาวไร่ชาวนาเขาไม่อดตายก็คิดในใจว่าถ้าเราศึกอาชีพเก่าเขาไม่เราทําแล้วก็ทําสวนกินตามเดิมมีทั้งสวนทั้งนา ไม่เห็นจะแปลกก็คนที่เราเกิดไปที่เราเรียนไปได้ไปทํางานได้ไอ้เงินในสวนเงินในนาแต่ในเมื่อเราสิกออกมาแล้วอาชีพเดิมเขาไม่ทําแล้วก็เอาไอ้เงินเก่าสมบัติเก่าของเราใช้ตามเดิมไอ้ทําเงินเดือนนี่มันปีสองสามปีเท่านั้นนะมั้ยของใหม่ๆเรื่องเล็กคุยกันต่อไปก็คุยว่าที่ดินของเรามีเรามีสวนสวนของยาย สวนเอ่อสวนอะไรเนี่ยที่ดินก็ที่ดินก็มีสวนของยายก็ไม่มีไรหน้าวิตกเป็นว่าเราเป็นว่าเรากับท่านรับรองกานว่าจะบวชแน่นอนนะเรารับรองกับท่านว่าจะบวชแน่นอนนะตอนป่วยยังเขยนสือไม่ขาดไปเยอะตอนเดือนกรกฎาคมพศสอง0เป็นเดือนบวช ไม่ใช่นะความจริงบวชก่อนนี่เผลอไปนะเนี่ยเผลอไปนะมันต้องบวช2,470เท่าไรกันบวไอ้นี่ตอนนั้นป่วยจำอะไรไม่ได้เฮาทางมันจำพศก็ไม่ได้หมดเดือนที่ตกลงกันเป็นเดือนเมษายน2,480ว่าไปตามสื้อแล้วก็นึกใหม่ออกไอ้ตอนนั้นมันป่วยก็ว่าส่งไปอ้าว่เทอ ตกลงกันแล้วว่าท่านแจกนะเมื่อพอตกลงว่าจะบวชนะพอเริ่มตกลงจะบวชท่านก็แจกวิสุทธิมตรต์เอางอนว่าแจกวิสุทธิมรคสมาธินิเทศคนละเล่มเหมือนกับท่านเตรียมไปเลยฮนะนี่เหมือนกับท่านเตรียมไปให้เลยเอางัดมาเลยมีเดี๋ยวนั้นไม่ได้ไปซื้อเอาครบสี่เล่มใครอ่านให้เข้าใจแต่บอกต้องอ่านเดือนนี้ให้เข้าใจ เดือนมิถุนาเนะี่ท่านให้อตอนนั้นเป็นเดือนเมษาแต่บพ,พอเดือนมิถุนาไปซัก้องความเข้าใจกับท่านทีวัดเมื่อท่านสั่งแล้วก็เวลาว่าเวลาใกล้ทิพสี่นอท้าก็ลาที่ไปชมุมกลับพูาวชันก็กลับนับ้นแต่รับหนังสือวิสุทธิมากมาก็าพยายามอ่านหน,นังสือนี้ต้องพยายามอ่านจริงๆ อ่านรู้เรืกอกมันยากมากแท้ๆภาษาฉันไม่ภาษาพระฉันก็ไม่เข้าใจมาก,ก่อนและก็เลยแถมเกลียดพระทีมบทแล้วชอบอดรู้อดวิเศษแต่เทศสอนชาวบ้านเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสวรรค์เรื่องนรกแต่ตัวท่านเองเมามันดูไม่ได้เลยแล้วก็เป็นพรนแล้วกว็ยังบ้านลาบอยากร่ำรวยอยากสวยงามอยากมียศ อยากให้ชาวบ,บ้านเขาชมเมื่อเทศแลถามว่าสวรรค์นรกท่านไปเห็นหรือเปล่าแต่งนก็ตอบไม่เห็นไม่เคยทําให้เห็นตามที่เทศเนี่ยทเทศสอนชาวบ,บ้านแต่ว่าเที่ยวสอนคนอื่นเขาไอเราเห็นมาเองก็ดันมาหาว่าเราโกหกพกลมบ,าบ,าบ,าบา้าๆบๆนี่แล้ว่ากล้าหลงทําไปก็จะบ้านะ นี่ถ้าหลงทาไปก็จะบ้าแก้ไม่หายนี่บอกว่าไอ้ทำเห็นสวรรค์เห็นนรกมันจะบ้าเนะถ้าบ้าแล้วไม่แก้ไม่หายเขาว่าอย่างนั้นไอ้พระไดยาระยาแบบนี้มันทําให้ฉันไม่ไหวพระฉั้เกลียดไอ้พวกบ้ารวยไอ้พวกบ้ายศไอ้พวกบ้าสนเสรนไอ้พวกบ้าสวยถ้าเป็นพระมันต้องละ แล้เป็นพระเขาสอนให้ละดันเสื่อมมาเกาะนะแล้วเกาะเลวเสื่อมันจะเกาะดีเมื่อเลวเมื่อ,อีกเขากับเราจะว่าเลวเท่ากันมันก็ไม่ได้เลวเท่ากันนก็แถมวันดีแถมฉันดีกว่าที่เห็นหลวงพ่อองค์ยิ้มอะไปนะว่าไอเขากับเรายอบเบลเลวเท่ากันมันก็ไม่ได้นะก็ไอตานั่งเก์เลวกว่าเราตอนนั้นแต่รู้สิว่าไอเราก็ยังเลว เห็นน้งพ่อยิ้มได้ไปนรกก็ได้ไปหาท่านลุงก็ได้อยากจะเห็นอยากจะรู้เรื่องนรกตรงไหนก็ได้เมื่อคนเมื่อคนสอนมีความสามารถไม่เท่าฉันหม้ยถึพระที่มาเทศแล้วก็เขากลเลวกว่าฉันเอาผ้ากาสาวาดมาคร้องบางท่านก็ลงเ,เวจีไปแล้วฉันจะไหว้จะเคารพ ให้เสียศักดิ์ศรีเพื่อประโยชน์อะไรตามังสีนะหาทำอาหาทำไมตตำแหน่งเจ้าคุณนะ่ะหมายความว่าในตอนนั้นมีความรู้สึกว่าไอ้เจ้าคุณมันลงอเวจีไปแล้วเอามาทำไมใครเป็นเจ้าคุณดีไม่ดีมันลงตางมันเป็นแถวแถวก็ไดนะ้ตอนนั้นมีความรู้สึกอย่างนั้นพระบ้านในยศแต่ว่าเวลานี้ที่ทันดีมีเยอะนะอย่าลืมไปนะที่เจ้าคุณดีอย่าเดือดร้อน แต่ว่าเจ้าคุณเลวจนเดือดร้อนไปตามอธัธยาศัยเจ้าคุณเขาไม่เลวแต่อคนที่เป็นเจ้าคุณมันเลวที่ว่าท่านดีมีทมไปที่ดีจริงๆทําไมอดีจริงๆทําไมไม่กันนรกก็ได้ที่พูดเจ้าคุณองค์นั้นนะ่ะเจ้าคุณที่ตายไปก่อนถ้าเจ้าคุณดีเจ้าคุณมันต้องไม่ลงนรกสินั่นเสือกลงอเวจี v G ไปได้แล้วก็เป็นอะไรก็ลงนรกอายศถาบรรดาศักดิ์ ก็อย่าเป็นเพื่อหอกเพื่อตะวักตะบวยอะไรเพราะฉันไม่สังคมกับพระที่ไม่ถูกใจฉันฉันก็เลยไม่เคยรู้ภาษาพระนี่เป็นโทษอันหนึ่งเมื่ออ่านวิสุทธิมัรคเข้าก็ชวนให้นอนหลับเสมอๆกว่าจะเข้าใจภาษาในวิสุทธิมรรคก็เลยเกันหลายวันผ่านไปประมาณสิบวันพอจะเริ่มรู้ภาษากันบ้างเพราะว่าเวลานั่นขตาิาการผู้ใหญ่มักจะมาจากพระท่านสอนให้ ท่านผู้ใหญ่บอกให้บ้างไปหาพระที่พอน่าจะไหวบ้างแล้วก็บอกท่านว่าพระสวะสวะพระจันไรฉันไม่ขอพึ่งบารมีดีไม่ดีก็จะเสียดแนะนําผิดเว้นไม่แต่หลวงพ่อปานแล้วก็มีพระบางท่านที่น่ายคารพก็มีอยู่ไปหาท่านไปหาท่านบนนี้ก็ปลารคพระผู้นั้นแต่ฟังท่านบอกคาทุย ไอสัตว์นะรกพวกนั้นนะเนี่ยแกจะไปไหวมันเลยฉันรู้ลีลาของมันดีแทนนี่บัญญาตากิเลสมันก็เพาะกิเลสไอว่าไปนิจจะจบยังไม่อยากจะไหวพระอื่นนอกจากว่าพระหลวงพ่อปานแล้วองค์บางองค์ที่ท่านดีนะไอเรื่องของกิเลสตัญหาอย่างนี้แหละแถมพระท่านก็นเป็นท่าของกิเลสตัญหาสิด้วยก็เลยหมดที่พึง เป็นอันว่าวันนี้ก็ขอจบเป็นแค่เนี่รียบเชื้อกับตายมาไปจวกพระชส,สบายสบายแต่พระไม่ได้จวบจวกเฮียพระแปลว่าประเสริฐไม่เป็นไรท่านดีไอคนที่ไม่ดีมันไม่เช่พระเจอหาว่าเฮียก็ไม่ได้เฮียดีไม่ทำบาปไอเฮียเนี่ยนะไม่กินสัตว์เป็นกินแต่สัตว์ตายเฮียเคยดา่าพระเทวทัต พระเทวทัตเคยห่มผ้ากาสาวพัตยาจะกินเหี้ยอยากจะฆ่าเหี้ยเหี้ยเลยด่าว่าท่านห่มผ้ากาสาวพัตเหมือนกับธงชัยของพระดหั r m แต่ว่าจิตใจของท่านเร็วกว่าเราซึ่งเป็นเหี้ยอีกเราเป็นเหี้ยก็จริงแหละแต่ว่าไม่ไม,ไม่คงเหงก็ไม่กินสัตว์เป็นนี่จำไหมนะพวกบรรดากาสาวพัตที่มีจริยาแบบพระเทวทัตจดจําไม่ด้วยช่วยช่วยกันจําอะไรที่ท่านดีอย่าเดือดร้อนนะ ท่านที่ดีจงอย่าเดือดร้อนใครเดือดร้อนนั่นคืออรัชีผู้ทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปูรชนชาวไทยวันนี้ขอลาก่อนบรดาท่านผู้ดีทั้งหลายและญาติโยมผู้ทั้งหลายผู้รับฟังขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี